ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มพอสลานหนุ่มอาร์ตพศุตม์ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มนิววงศกร
อืม
หนุ่มซันประชากร หนุ่มนิวชัยพล แล้วก็หนุ่มไม้วริศนั่นเองค่ะที่มาร่วมเดินแบบสุดฮิตสุดเทรนด์นะคะสำหรับหนุ่มๆของเราในงานนี้
ค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอค่ะ ยังตบท้ายด้วยอีกหนุ่มหล่อกว่า 20 ชีวิต ที่มาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ด้วย เรียกได้ว่าเฉลิมฉลองกันแบบเต็มที่
ค่ะ
หนุ่มๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีเทรนด์ใหม่นะคะ ก็สามารถไปซื้อไปช็อปกันได้นะคะ วันนี้ค่ะที่ห้างพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่
ค่ะ
30 มิถุนายนนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะแน่นอนค่ะมีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มอาร์ตพศุตม์ในงานนี้กับเขาด้วยนะคะ ก็ต้องขออัปเดตนิดนึงเพราะว่าเห็นบอกว่าวันเกิดน้ำฝนเนี่ยวันที่ 21 เพิ่งจะผ่านมาเนี่ยเตรียมอะไรเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้ำฝนบ้าง
ค่ะ
ถามว่าราคาแพงมากน้อยแค่ไหน น้ำฝนได้บอกไหมคะว่าอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษนะและช่วงนี้ความรักเนี่ยของทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อื ม
รวมทั้งมันมีข่าวเข้ามาแทรกอีกค่ะว่า
ค่ะ
เห็นบอกว่าหนุ่มอาร์ตพศุตม์ของเราเนี่ยไลน์เนี่ยไปจีบน้องมินวันณวิดาอันนี้จริงไหมนะคะ
อืม
แล้วตั้งแต่ปิดกล้องละครเนี่ยมีโอกาสได้เจอน้องบ้างหรือเปล่า กลัวไหมคะว่าน้ำฝนเนี่ยจะเข้าใจผิดแล้วจะเกิดเป็นเหตุการณ์ครั้งที่2อีกอันนี้เดี๋ยวต้องไปฟังอาร์ตพศุตม์เขาตอบค่ะ
ค่ะ
เตรียมของขวัญมาให้แล้วครับ แต่เขาบอกไม่ได้ไม่บอก เครื่องประดับครับเครื่องประดับครับให้เขาใช้ติดตัวได้ไปไหนมาไหนได้อะไรเงี้ยครับก็ดีกว่าแบบ ซื้อให้เขาไปบ้านเนาะอะไรเงี้ยครับผมเนี่ยแหละลงครับว่าแบบใกล้วันเกิดแล้วอยากได้อะไรนะอะไรเงี้ยของที่เขาอยากได้แหละครับเขาเคยเอ่ยปากแล้วครับว่าอยากได้ชิ้นเนี้ยแต่เขาคงลืมไปแล้วว่าอยากได้หลักหมื่นเองครับ <laughs> ไม่ได้หวานขึ้นมากเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทศกาลที่เราต้องทำอะครับเป็นเทศกาลที่เรา ต้องรับหน้าที่ของ คนที่เราคบหาอยู่มากกว่า อย่างเช่นวันเกิดมันก็เป็นวันสำคัญของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะแบบอวยพรวันเกิดให้เขาแล้วก็ตอนเช้าก็จะแบบไปทำบุญนะ ไปถวายสังฆทานนะ ไป เอาฤกษ์เอาชัยให้กับตัวเอง เป็นมีราศีให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ อ๋อเอาละถ้ามีหลักฐานก็เอามาได้เลยครับ แล้วก็จีบว่ายังไงอะไรยังไงเอามาให้ดูได้เลยครับ แล้วจีบว่าจะนู่นจะนี่จะนั่นอะไรยังไงบอกได้เลยครับไม่ใช่ปัญหาเลยครับ คุยครับเพราะว่าตอนเราคุยเราเล่นละครเรื่องเดียวกันใช่ไหมครับแล้วเราก็บางทีตอนปิดกล้องเนี่ยรู้สึกว่าเราก็ยังแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวว่างๆไปกินข้าวกันนะพี่ทุกคนก็จะแบบเวลาปิดกล้องก็จะอย่างนี้กันหมดเลยครับเราก็จะแบบว่าเอ้ยเอาไปนู่นเหรอไปนี่เหรออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองตั้งแต่ปิดกล้องรู้สึกว่าจะยังไม่ได้คุยกันเลยครับหลายเดือนมากแล้วครับอ๋อไม่ครับส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าส่วนใหญ่ก็คือก็แบบทำอะไร ก็คือเป็นตอนที่ตอนคุยทำงานนะครับวันนี้ทำอะไรวันนี้พี่มีถ่ายอะไรประมาณนี้อย่างนี้มากกว่าไม่ได้จีบ
คุณเคยในฐานะน้องที่ทำงานร่วมกัน
โอ้ยถ้าบอกมิ้นปุ๊บเนี่ยถ้าผมจีบเนี่ยผมต้องอ๋อแล้วอ่ะนึกออกป่ะผมจะแบบใครอ่ะคือใครอ๋อต้องให้ดูรูปยังแบบ
ก็อย่างที่หนุ่มอาร์ตพศุตม์บอกนะคะว่าเพิ่งจะผ่านวันเกิดของน้ำฝนมาวันที่
ค่ะ อืม
21 มิถุนายนก็เตรียมเป็นของขวัญเป็นเครื่องประดับอะไรประมาณแบบนี้
ค่ะ
ถามว่าราคาแพงไหมเจ้าตัวบอกว่าก็ไม่แพงมากหรอกครับนะ หลักหมื่นเอง
อืม
นะแล้วน้ำฝนมีเปรยๆไหมว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษเขาบอกว่าก็อันนี้แหละครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจำได้หรือเปล่าเพราะว่ามีโอกาสได้ไปเดินดูด้วยกันแล้วน้ำฝนว่าอยากได้นะ อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ความรักของทั้งคู่ก็ปกติดีนะคะ ไม่ได้หวานขนาดที่หลายคนมองว่าเฮ้ยกลับมาสร้างภาพอีกหรือเปล่าอะไรมาแบบนี้เนี่ยจ๊ะรวมไปถึงมีข่าวนะว่าเจ้าตัวเนี่ยไปไลน์จีบนะคะน้องมิ้นท์นวินดาเนี่ยจริงไหมเขาบอกว่ามีหลักฐานนะก็เอามาโชว์ได้เลยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาครับ เคยเล่นละครเดียวกันนะ
อืม
ผมจะสนิทกับน้องๆทุกคนแต่ถามว่าไลน์จีบไหมถ้ามีหลักฐานเนี่ยเอามาโชว์เลย
ค่ะ
เรียกว่าชัดเจนมากนะ กลัวน้ำฝนจะเข้าใจผิดไหมเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่กลัวหรอกครับ เพราะว่าน้ำฝนนะเขารู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยทำอะไรรู้หมดทุกอย่าง
อื เรียกว่าเป็นคนที่รู้ใจ
ชัดเจนมาก น้ำฝน
ใช่
ค่ะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านหนุ่มนิววงศกรกันบ้างดีกว่าค่ะที่มาร่วมเดินแบบในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอถามเลยค่ะ ล่าสุดเนี่ยที่ไปถ่ายหนังสือ Men Health มา feedback เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีถ่ายแบบหนังสือเล่มไหนที่เซ็กซี่กว่านี้อีกไหมคะ รวมไปถึงเนี่ยทางช่องเนี่ยว่ายังไงบ้าง แล้วก็ถ่ายแบบครั้งนี้เนี่ยได้ค่าตัวเยอะหรือเปล่า รวมไปถึงมีข่าวมาว่าหนุ่มนิวเนี่ยนะคะเล่นกล้ามเพื่อที่จะแข่งกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็พอขออัปเดตถึงเรื่องหัวใจกันหน่อยดีกว่าค่ะ กับน้องนาวทิสานาถเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างสามารถเรียกว่าแฟนได้หรือยังคะรวมไปถึง
อืม ค่ะ
จะมีโอกาสได้เห็นทั้งคู่เนี่ยออกงานร่วมกันไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ก็ใช่ฮะไปถ่ายหนังสือ Men's Health มาครับ จริงๆคุยกันมานานแล้วครับคุยกันมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมีคิวที่มันลงตัวเมื่อไม่นานมานี้ 3 วันคือเตรียมตัวมานานแล้ว แต่ว่าเนื่องจากระยะเวลาที่มันค่อนข้างนานแล้วผมต้องถ่ายละครน่ะพอเราถ่ายละครที่มันต้องถ่ายไปออกไปแล้วมันไม่มีเวลาไปเข้าฟิตเนสเลยครับพอละครปิดกล้องปุ๊บ ผมมีเวลาแค่ 3 วัน แล้วก็ต้องเดินทางไปถ่ายหนังสือแล้วก็เลยมีเวลาเตรียมตัวจริงๆแค่ 3 วัน feedback ก็มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่แบบเอ้ยมันน่าจะอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่คือเราก็ต้องขออภัยด้วยที่เรามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยแต่ว่าอย่างอื่นดีหมดเลยนะฮะผมพูดถึงในส่วนตัวของผมคนเดียวนะฮะว่าเรายังมีเวลาเตรียมตัวน้อยถ้าเกิดสมมติมีเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้ก็จะน่าจะดีกว่านี้อะไรเงี้ย เรื่องค่าตัวต้องคุยกับผู้จัดการครับผมเล่นด้วยกันดีกว่าคือเราไม่ได้แข่งกันอยู่แล้วครับเราช่วยกันออกกำลังกายด้วยกันแล้วก็คือเหมือนกับว่าเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยครับมีอะไรก็ปรึกษาแนะนำกันก็ช่วยๆกันมากกว่าครับเปิดตัวเมื่อไหร่ยังไม่ได้เปิดตัวนะ ไม่ได้เปิดตัวนะครับแค่ไม่ได้ปิดบัง ครับผม <laughs> ก็ช่วงนั้นที่เล่นละครด้วยกันก็มีเวลาแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วครับต่างคนต่างทำงานก็ไม่ได้ปิดบังครับคือตั้งแต่แรกที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วว่าชีวิตส่วนตัวมันก็ ผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรก็คือใช้ชีวิตปกติทั่วไปเหมือนคนธรรมดาครับก็สักพักแล้วครับสักพักแล้วครับน้องก็เป็นคนน่ารักครับเป็นคนน่ารักคือเราก็ทำงานด้วยกันมาตั้งนานแล้วเป็นปีแล้วนะฮะแล้วก็คือก็สนิทกันตั้งแต่ตอนทำงานอยู่ที่กองถ่ายด้วยกันแล้วนะครับก็เป็นพี่น้องกันนะคือถามว่าเกรงใจไหมก็ต้องเกรงใจอยู่แล้วครับผมครับใช่ครับก็สนิทกันตั้งแต่ตอนถ่ายละครด้วยกันแล้วครับ ก็โสดแต่ไม่สนิทครับผมก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมครับถ้าเกิดคิวว่างก็รับอยู่แล้วผมไม่เคยเลือกงานอยู่แล้วครับรับทุกงาน
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มนิวเขาบอกว่า feedback สำหรับการถ่ายหนังสือ
ค่ะ
Men Health เนี่ยค่ะก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเวลาในการเตรียมตัวถ่ายแบบครั้งนี้เนี่ยมันน้อยมากๆเลยค่ะพอถามว่าจะมีเซ็กซี่กว่านี้อีกไหมเขาบอกว่าดูอนาคตถ้าคอน
อืม อืม
เซ็ปต์เหมาะสมเนี่ยก็จะรับค่ะทางช่องเนี่ยว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยไม่ได้โป๊ค่ะแล้วก็คอนเซปต์เสื้อผ้าเนี่ยออกเป็นแนวการออกกำลังกายเป็นวิ่งในตอนเช้าอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะพอถามว่าค่าตัวเยอะไหมเขาบอกไม่ทราบเหมือนกันครับต้องไปถามพี่ผู้จัดการเอาเองพอถามว่าเล่นกล้ามแข่งกับพี่เวียเนี่ยจริงไหมเขาบอกก็เล่นด้วยกันช่วยๆกันแต่ว่าไม่ได้แข่งกันค่ะรวมไปถึงกับความสัมพันธ์กับน้องนาวทิสานาตอนนี้เป็นไงบ้างเขาบอกว่าก็สนิทกันมาสักพักเล่นละครด้วยกันน้องเนี่ยน่ารักแล้วก็ทำงานร่วมกันเนี่ยมาเป็นปีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ
สามารถเรียกว่าแฟนได้หรือยังเขาบอกเลยตอนนี้ขอเป็นพี่น้องที่สนิทไปก่อนดีกว่าค่ะส่วนมีโอกาสได้เห็นงานคู่ไหมนั้นเขาบอกว่ารอดูคอนเซปต์ก่อนว่าจะสนใจหรือไม่สนใจถ้าสนใจเนี่ยก็คงมีโอกาสได้เห็นแน่นอนค่ะ
มาปิดคุยข่าวบันเทิงวันนี้ดีกว่าค่ะด้วยภาพบรรยากาศงาน Sizzler ค่ะเขาขอเปิดตัวนะคะโฉมใหม่ค่ะ7เมนูนะ Signature Dish ค่ะที่อยากจะท้าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลองกันค่ะเขาบอกว่าเป็นการเปิดเผยโฉมใหม่ของ Signature ทั้งหมด7จานนะคะ7 เมนูหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะสเต็กเนื้อ
ค่ะ
striploin จานร้อน Fresh Cut Pork Chop นะคะ Fisherman Platter Supreme ไก่ย่าง Salt Race ค่ะซี่โครงหมูบาร์บีคิวสเต็กปลาแซลมอนจานร้อนไก่ย่าง
อื ม
spicy แล้วก็สเต็กหมูพริกไทยดำซึ่งงานนี้ทาง
ค่ะ
Sizzler เขาบอกว่าเป็น 7 เมนูที่มาจากเซเลบริตี้ทั้ง 7 คน
อืม
และหนึ่งในเซเลบริตี้คนนั้นก็คือดาราหนุ่มสุดฮอตของเราค่ะหนุ่มป้องณวัฒน์ที่บอกว่าชื่นชอบซี่โครงหมูอบมากเป็นพิเศษถึงขนาดที่ว่ามาทีไรต้องสั่งขนาดนี้เลยทีเดียวค่ะแน่นอนค่ะว่าวันนี้ก็มีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มป้องณวัฒน์ในงานค่ะต้องขอถามนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้ดูหนุ่มป้องเนี่ยหน้าตาสดใสอิ่มเอมเปรมสุขมากขนาดนี้แสดงว่าความรักช่วงนี้
อืม ค่ะ
happy ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรวมไปถึงว่ามีข่าวว่านักแสดงอักษรย่อตัว P อักษรย่อยแล้วนะมีปัญหาเกี่ยวกับการเรื่องค่าตัวมีการ
อืม <laughs>
up ค่าตัวเรื่องมากมาสายอะไรมาแบบนี้หนุ่มป้องรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วรวมไปถึงอักษรย่ออีกหนึ่งตัวค่ะหนุ่มป้องเข้าไปเกี่ยวพันอีกแล้วกับอักษรย่อพอพีหรือว่าปอปาค่ะ
ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ที่บอกว่านะชอบมีรสนิยมซาดิส อันนี้หนุ่มป้องรู้สึกยังไงเดี๋ยวเราไปฟังการสุดท้ายค่ะมีข่าวออกมาแบบนี้บ่อยๆกลัวหวานใจอย่างสาวแก้วเนี่ยจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเราไปฟังหนุ่มป้องกันค่ะ
อืม ค่ะ
เหมือนเดิมครับคือเดี๋ยวไอ้เฟิร์ส happy เดี๋ยวลุกขึ้นมาทะเลาะอ่ะอีกแล้วอะไรเงี้ยคือเอางี้เป็นธรรมดาของคนคุยกันคบกันมันก็มีดีมีไม่ดีครับเรื่อยๆดีกว่าไว้ถ้าแบบ มันยังไงอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็บางทีมีบ้าง late แล้วก็ออกช้าบ้างทีรถติดบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อย่างเมื่อเช้าเงี้ยถ่ายหนังถึง6 โมงเช้าอย่างเงี้ยจริงงานนี้ก็รับไปแล้วเราก็ไม่ได้คาดว่าบางทีเราทำงานที่โอ้โหเสร็จ6 โมงเงี้ย จะหลับคาตากลับไปก็นอนแล้วบางทีจะก็ลุกไม่ขึ้นอันนี้มันไม่ใช่เขาอ้างหรอกแต่ว่าผมไม่รู้หมายถึงใครนะแต่ถ้าหมายถึงผมก็ถ้าเกิดมีปัญหาผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันถ้าเกิดแบบทำให้แบบว่าผิดคิวผิดงานอะไรเงี้ยแต่ถ้าได้ดูผม คุยกันก็ไม่มีอะไรนะครับหวังว่าคงไม่ใช่ผมแล้วกันเราเป็นคนชื่อโหลเนาะปอปาเป็นแบบป้องแป้ง ปกรณ์ <laughs> เอาว่าตัวผมละกันป้องน้องป้องนี่แหละคนเดียวนี่แหละก็คือ
ค่ะค่ะ
ถ้าถามก็ไม่ได้แบบนั้นไม่ใช่ผมอะไรอย่างนี้แต่จริงอย่างที่ข่าวพวกชื่ออักษรอะไรบางทีก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังมันก็ไม่ค่อยแฟร์นิดนึงคือ
ค่ะ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าท้าก็ไม่ได้ท้านะแต่ว่าถ้ามีอะไรก็บอกกันมาเลยวัดกันมาเลยว่าใครคุณเป็นใคร
บางทีอาจจะเป็น ชื่อเล่นชื่อจริงเขาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ถ้าผมผิดผมไม่ได้ อ่ะยอมรับถ้าไม่ผิดอ่ะก็ต้องมาเจอกันว่ามันยังไงมันทำไมถึงมาเป็นเราอะไรอย่างนี้เพราะว่าออกที่ปอแล้วคนที่พูดเนี่ยเหมือนกับว่าสมมติลงเน็ตหรือว่าลงหนังสือเนี่ย
ค่ะ
ใครก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ต้องมารับผิดชอบคำพูดของตัวเองอ่ะเอาเป็นผมไปอุ้ยหมั่นไส้ไอ้นี่จังเลยเข้าเน็ตแฝงตัวมันไม่แฟร์อย่างรุนแรงครับมันก็เลยคิดว่า ใช่ไหมเป็นใครโดนมันก็คงไม่ชอบเหมือนกัน
นี้
จริงๆเขาบอกถ้าคนเรามันไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยกลัวคือผมก็เลยไม่ค่อยกลัวถ้าเรื่องอะไรที่มันใกล้ๆตัวเราก็อาจจะไม่ใช่ปะวะอะไรไม่มีอะไรคือมันเป็นแบบไม่ได้อะไรซีเรียสนะฮะไม่เขาจะผิดครับเขาต้องเป็นคนที่รู้จักเราที่สุดสิใช่ไหมฮะชอบกลัวอย่างที่บอกกลัวข่าวที่มันแบบไม่จริงหรือว่าโอ้ไปกันใหญ่มากกว่าไอ้ข่าวอย่างนี้มันก็มันไม่ใช่แน่ๆก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เพราะว่าที่มัน ค่ะ ค่ะ
แหมก็ตอบแบบอารมณ์ดีเชียวนะสำหรับหนุ่มป้องณวัฒน์ของเรานะคะก็บอกแบบหน้าแบบว่ายิ้มแย้มมากอะพูดถึง่ความรักก่อนวันนี้หนุ่มป้องก็บอกว่าก็มันก็ต้องมีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์สลับกันไป
ค่ะ ใช ค่ะ
คือจะให้แบบว่าวันไหนทะเลาะกันเขาก็ยอมรับเอาวันนี้ผมทะเลาะกันมาอาจจะเห็นหน้าผมบูดนิดนึงแต่วันนี้อะไม่ทะเลาะกันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็มีบ้างว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าพอห่างหายจากงานกันไปใช่ไหมคะมาเจอกันก็ควงกันไปทานข้าวดูหนังเหมือนคู่รักปกติทั่วไปอะไรประมาณแบบนี้
อืม ค่ะ
รวมถึงข่าวที่ว่านักแสดงอักษรย่อปตัวพีเนี่ยหรือปอปา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการอัพค่าตัวเรื่องมากมางานไม่ตรงเวลางานนี้หนุ่มป้องเราปล่อยหัวเราะออกมาทันตาเห็นเลยนะจ๊ะก็บอกว่าก็มีบ้าง
ค่ะ
อันนี้ผมก็ยอมรับอะอย่างวันนี้ผมมางานสายผมก็ยอมรับว่าผมขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยผมไปถ่ายละครมาแล้วกลับมาตอน6
อืม
โมงเช้านะคะ ก็ยอมรับแต่ว่าไอ้ที่สายบ่อยๆเนี่ยคงไม่ใช่ผมแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะก็บอกกันไปนะจ๊ะรู้สึกยังไงบ้างที่มีอักษรย่อปอปาอีกแล้วเนี่ยตัวพีเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยชอบซาดิสแต่งตัวเป็นคอสเพย์อะไรมาแบบนี้
อืม ค่ะ
ถ้าหนุ่มป้องแต่งคอสเพย์คงจะน่าดูนะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> เขาบอกว่านะก็เชื่อมโยงกันหลายคนมาก เพราะว่าดารานักแสดงเนี่ยอักษรย่อตัวพีหรือว่าปอปานี่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหนุ่มบอยปกรณ์
ใช่ค่ะ
งานนี้หนุ่มป้องบอกว่าอายกให้น้องบอยปกรณ์ไปละกันรับแทนพี่หน่อยนะจ๊ะอ่ะกลัวจะกระทบถึงความสัมพันธ์ไหมเขาบอกว่าอันนี้ทำไม่เลยเพราะว่าแก้วเนี่ยรู้จักผมดีว่าผมเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะก็ยังน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะสำหรับหนุ่มป้องณวัฒน์ของเรานะแล้วก็ฝากด้วยนะคะกับสำหรับ
อืม อืม ค่ะ
signature นะคะสำหรับ 7 เมนูนะคะของซิสเลอร์นะไปทานกันได้แล้วนะวันนี้นะที่ซิสเลอร์ทุกสาขาเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะรายการคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ B1 ค่ะ
ค่ะ B1 เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เขาเป๊ะอยู่แล้วค่ะ นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะ ช่องทางที่ 2 นะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ